สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดนัดเย็นวันพฤหัสอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงตอน ห้าโมงเอ้ยสี่โมงนะครับ สี่โมงกว่าๆตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่ง ก็ขายหมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำอ้อยวันนี้ผมออกวิ่งขายตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ช่วงสิบเอ็ดโมงนะครับ ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมง ก็กลับไปที่บ้านพอวิ่งขายได้สักถึงบ่ายสาม ก็กลับไปเอาอ้อยอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะมาขายตลาดนัดนะครับ วันนี้ก็วิ่งสองรอบนะครับ วิ่งเอาอ้อยสองถังนะครับ ถังที่สองมาขายตลาดนัด ตอนนี้ขายหมดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูร้านน้ำอ้อยของผมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นรถซาเล้ง พอวิ่งขายตอนกลางวันด้วย ตอนเย็นก็มาจอดตลาดนัดนะครับ โอ้น้ำอ้อยหมดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาถามเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน น้ำอ้อยก็ขายดีนะครับ น้ำอ้อยสรรพสิ่งบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ นี่นะครับ เป็นรสชาติที่คนแถวนี้เขารู้จักกันดีนะครับ ติดใจนะครับ นี่นะครับ ก็ขายขวดละสิบบาทแก้วยี่สิบครับ มีน้ำกระเจี๊ยบด้วยนี่นะครับ สำหรับตลาดนัดก็มีขายเยอะแยะนะครับ หลายอย่างเลย นี่นะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนด้วย ผมก็วิ่งสองรอบแล้ววันนี้ รอบสองก็เอามาเยอะอยู่ แต่ก็หมดอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ เห็นซากอ้อยนะครับ ที่ผมคั้นไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเอารถไปเก็บนะครับ แล้วก็ เก็บซากอ้อยเอารถไปเก็บแล้วก็ ทำการ เอาไปซ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวคนมาถามบ่อยนะครับ เดี๋ยวคนนั้นก็มาถามคนนี้ก็มาถามหมด เราไม่มีสินค้าเรามาจอดอยู่อย่างนี้เราก็ นั้นอยู่นะครับ เกรงใจเขานะครับ อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะ ไม่เยอะนะครับ ประมาณสองพันกว่าบาทน่าจะได้อยู่ นี่นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมในช่วงหน้าร้อนนะครับ ขายอ้อยคั้นน้ำแบบ รถ พ่วงข้างของผมนะครับ ก็สามารถวิ่งขายกลางวันได้ด้วย ตอนเย็นก็ มาจอดแจมตลาดนัดกับเขาได้ด้วยนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจอาชีพ อ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ใครสนใจก็ สอบถามบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์หกสอง สี่หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ห้าห้า นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ